สวัสดีครับพ้อกับเบาเล่บ้านนอกคือเก่านะครับมื้อนี้เบาเล่กะสิมาเก็บบรรยากาศนะครับบรรยากาศชีวิตประจำวันของเบาเล่คือเก่านะครับเนาะเบาเล่มาพ้อกัน กะมื้อนี้เบาเล่อยู่ที่ สถานีรถไฟนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อ่าสถานีรถไฟนี้ติดตั้งอยู่อำเภอวารินนะพี่น้อง อยู่ตัวอำเภอวารินชำราบเนาะ เบาเล่กะ อ่า มาจาก ไป ถ่ายคลิปกับหัวหน้าทรงเนาะพี่น้องเนาะไป อ่าล่าหนูเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ บ่พลาดเนาะ หัวหน้าเพิ่นก็สิไป เบิ่งอีกประมาณ สองสาม รอบเนาะบ่ได้ไปแค่รอบเดียว นะครับก็ไม่พลาดนะครับก็ได้มาหนึ่งแต้มเนาะในคลิปเบาเหล่เนาะ ว่าก็หัวหน้าทรงเพิ่นก็มีใส่บ่วงเนาะพี่น้องแต่เบาเหล่บ่ได้ไปนะ บ่ได้ติดธุระเนาะบ่ได้ต้องฟ้าวมา ต้องฟ้าวมาครับหมู่เนาะพี่น้อง อยู่สถานีรถไฟนะครับ เมื่อกี้ว่าอันก็ โทรมาพี่น้องนะว่าอยู่ไสว่า ก็สิให้เขาไปหาเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันเนาะว่าบ้านพี่น้องหัวหน้าส่งกับบ้านอันบ้านนอกก็ติดกันเนาะ ว่าเลยก็บอกว่าอ่าออกมาแล้วนะพี่น้องเนาะ พอดีบ้านบ้านนอกไป เซ็นทรัลนะพี่น้องกับเอ่อบ่าวคำศรีนะแล้วก็ อ่าพี่ขาวเนาะ แล้วก็น้องในนะพี่น้องเนาะผู้สาวน้องคำศรีนะครับ ครับ สวนทางกันนิดนึงเลยครับบ้านเล็กอะ ออกมานิดเดียวนะครับพี่น้อง กะไปพ้อกันเนาะเย็นนี้เนาะ บางไดกะ เดี๋ยวไปพ้อกันนะพี่น้อง <laughs> มีโปรแกรมอยู่ครับ เชื่อนี่บอเล่บ่ได้ไปน้ำเนาะติดภารกิจเนาะดูแลลูกเนาะพี่น้อง นี่นะพี่น้องคลิปนี้กะเก็บบรรยากาศนะพี่น้องสถานีรถไฟนะอำเภอวารินชำราบนะบ่ได้ที่ไทย ย่างเบิ่ง เก็บบรรยากาศนะครับ แต่ตอนนี้โบกี้ เนี่ยจะออกนะพี่น้องเนาะแต่ว่าโมน่ะ สีเดินทางมาหอดประมาณ สองทุ่มสิบห้านะตอนนี้ก็ ห้านาทีแล้วนะครับสองทุ่มห้านาทีแล้วก็ประมาณอีกสิบนาทีนะครับเราจะโบกี้นี้ออกพอดีนะ ขบวนของ โมบาวเลนที่มาหอดนะเพิ่นมาแต่ สุรินทร์นะพี่น้องเนาะมาแต่ ไปหาผู้สาวเพิ่นนะครับกลับมาการทำงานนะครับพรุ่งนี้ทำงานต่อปกตินะครับ นี่ครับ เพื่อนเราสามารถรับชมคลิปนี้กับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อใจบอลเลยเด้อเนาะเอาว่านะครับ ฝากติดตามเรื่องใจเนาะจะฝากเบื่อกันนะครับ โอเคครับกับชีวิตประจำวันบอลเลยแล้วเมียงหลายนะครับเนาะ บอลเลยสีไทยในเบื้องนะพี่น้อง นี่คือสถานีรถไฟของจังหวัดอุบลราชธานีเฮาเนาะ อยู่วารินนะพี่น้องอำเภอวารินชำราบนะ นะครับ สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตานะพี่น้องแต่ว่าแมนนะครับ เป็นเพลงนะพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศนะครับข้างในนะครับบ่าวเล่ก็ คิดอยู่พักหนึ่งว่าเก็บบรรยากาศดีบ่พี่น้องเนาะคิดไปคิดมากก็ เก็บไปเบิ่งเนาะเพราะว่าพี่น้องบางคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะมันอยู่คนละหม้องนะครับก็บ่เคยเห็นว่าสถานีจำไม่ใช่สถานีรถไฟของ เมืองอุบลนี่อยู่หม้องใดนะพี่น้อง ครับเวลาเพิ่นมาเพิ่นจะได้มาถูกนะครับก็สะดวกสบายนะ ล่างโบกี้ก็ ดีนะครับ มีคนนั่งเรียบร้อยนะครับเรียงเรียงเรียงกันไป นะ นะเบ้าเลยสิไทยเบิ่งนะครับเนาะ เก็บบรรยากาศนะพี่น้อง ระวังรอไอ้ หมู่เบ้าเลยนะพี่น้อง นี่พี่น้องเนาะบรรยากาศ สถานี รถไฟนะพี่น้องเนาะ นี่จะเป็นของจังหวัด ของจังหวัดอุบลราชธานีเฮาเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ซูมเนาะ ครับ นี่นะพี่น้องเนาะเป็นของจังหวัดอุบลราชธานีเฮาตั้งอยู่ เอ่อ อำเภอวารินเฮาเนาะ อยู่แถวๆ เอ่อเทศบาลนะพี่น้องเทศบาลตำบล เทศบาล อำเภอนะเทศบาลอำเภอวารินชำราบนะพี่น้อง ครับ บ่าวเลยสิพาเก็บบรรยากาศนะพี่น้องระหว่างรอ บ่าวอุ่ยนะบ่าวอุ่ยเพิ่นเดินทางมาอยู่เนาะอีกน่าจะอีกประมาณห้านาทีนะโบกี้โบกี้นี่นะสิออกก่อนนะ นะครับ มันนี่โบกี้นี่ออกกะ โบกี้ มาจากทางพุ่นนะทางสุรินทร์นะสิเขามานะพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ ของ สถานีรถไฟเขาเนาะ สะดวกสบายนะครับ นะครับ แต่ว่ากับย่าวฮอตทางหน้านะพี่น้องเนาะ แต่บอลเลยสิย่างไปเบิ่งข้างหลังกัน นี่ครับเป็นเป็นตู้ อันนี้เป็น เป็นที่นั่งนะพี่น้องมีมี วี ไอ พี มี มีทั่วไปเนาะ เขาเขาละราคานะครับเนาะ นี่ครับชานชาลานะครับ สถานีรถไฟนะครับพูดถึงการสะดวกสบายนะครับเนาะราคาเดินทางบ่แพงนะ บ่าวอุ้ยเดินทางจากนี่ไปสุรินทร์กะ หลักสิบมาพี่น้อง ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบบาทด้วยซ้ำนะพี่น้องแค่รถธรรมดาเนี่ยถือว่า ประหยัดแห้งนะแล้วก็สะดวกสบายเดินทางแค่สามชั่วโมงครึ่งเนาะถึงจังหวัด สุรินทร์เฮานะครับ ถ้าเป็นรถด่วนก็ประมาณสองชั่วโมงเนาะพี่น้อง ราคาก็สิ สูงนิดนึงนะครับสำหรับคนมักสะดวกสบายมักแอร์เนาะนี่พัดลมก็เย็นสบายให้กันนะครับ จากการสัมผัสบ่าวอุ้ยนะเดินทางไกลแต่บ่าวเล็กก็นั่งแค่ นั่งบ่ไกลเนาะบ่าวเล็กแค่นั่งแค่จากห้วยขยุงไป ศรีสะเกษเนาะ นะครับ ชาวต่างชาติก็ก็เยอะนะครับเนาะเพิ่นก็มาถามทางนะ นะครับหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศนะครับ สถานีรถไฟนะครับ แต่ละโบกี้ก็ ไม่ได้เต็มนะพี่น้องคนก็มาเรื่อยๆนะครับน่าจะออกประมาณ เกือบ สิบห้านะครับเพราะว่าอีกขบวนหนึ่งจะมาหอดที่นี่นะ ห้องน้ำก็สะดวกสบายนะมีหลายหม่องนะมีทุกชานชาลานะ นะครับ นี่นะพี่น้องคลิปนี้ก็สิมีเจ้าหน้าที่เพิ่นดูแลนะพี่น้อง เจ้าหน้าที่รถไฟดูแลประจำหัวท้ายนะ ตรงกลางนะพี่น้อง เพื่อดูแลความปลอดภัยนะเพราะว่า จะมีเจ้าหน้าที่ประจำรถไฟอยู่แล้วนะพี่น้อง รถไฟนี่ก็มีหลาย โบกี้นะพี่น้องอาจจะเป็นโบกี้สินค้าก็อีกเวลาหนึ่งนะพี่น้อง อันนี้เป็นโบกี้โดยสารก็มีอีกเวลาหนึ่งนะครับ นี่เป็นช่วงท้ายๆนะพี่น้องช่วงท้ายๆข้างหน้าข้างสีหลายฟังผลนะ บรรยากาศนะพี่น้องบรรยากาศ ที่ชานชาลาพี่น้องชานชาลารถไฟนะพี่น้อง นะครับ ทีนี้ก็สุดสายนะพี่น้องสุดสายของ ชานชาลาของเรา ครับ ก็ คนก็หลายพี่น้อง ให้พี่น้องเข้าไปไทยเริ่มต้นจากจุดฝุ่นไปเบิ่งหัวขบวนเนาะ นี่พี่น้องว่าเลยจะจากจุดเริ่มต้นที่ว่าได้ถ่ายคลิปเหมือนกันนะ ว่าเลยกสิย่างไปเบิ่ง หัวขบวนเนาะ ระหว่างรอนะครับระหว่างรอบ่าวอุ้ยนะ ประจำจุดมันก็มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะพี่น้องคอยดูแลความปลอดภัยนะครับทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องเข้าเนาะ อันนี้ก็ จะมีตู้นอนนะพ่อพี่น้อง เป็นตู้ วี ไอ พี เนาะ ปรับอากาศนะพี่น้อง มีชั้นหนึ่งชั้นสองเนาะ นะครับนี่เป็นปรับอากาศนะครับ นี่เป็นตู้ ปรับอากาศนั่งนะครับแบบนั่งแล้วก็มีแบบนอนเนาะ ครับ นี่พี่น้อง ตรงนี้ตรงนี้จะเป็น นั่งและนอนนะพี่น้อง อันนี้ชั้นชั้นที่สอง นะครับจะมีประมาณสาม สองล็อกนะพี่น้องแบบตู้นอนเนาะ นี่เนาะ ตอนนี้เครื่องจักรอะ หัวจักรกับทำงานนะพี่น้องพร้อมเดินทางเนาะ แต่ว่าเลยจะพายางไปเบิ้ง หัวจักรเลยนะพี่น้องข้างหน้าเลยนะ นี่ครับ ครับพี่น้องมักคลิปนี้ หรือเป็นประโยชน์จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเล่นี่เด้อเนาะ ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่าอะไรเสียไพ่บาง หัวจักนะพี่น้องหัวจัก หัวจัก หัวแรกนะพี่น้องเนาะ ของ การรถไฟเขาเนาะ นี่ครับ หัวจัก ตู้นี้จะเป็นตู้ของเจ้าหน้าที่นะพี่น้องเนาะ ตู้นี้เป็นตู้ของเจ้าหน้าที่นะพี่น้องแล้วก็จะเป็นหัวจักรของข้างหน้านะ นี่นะครับก็คือตัวขับเคลื่อนนะพี่น้องตัวขับเคลื่อนเลยคือหัวนี้นะครับ รถไฟนี่สามารถ วิ่ง หัวท้ายเลยนะพี่น้องเนาะความเร็ว สามารถวิ่งไปกลับเพราะว่าจะมีสองหัวพี่น้องความเร็วจะฟันเฟืองพอกันนะพี่น้อง นี่ครับ สามารถสามารถวิ่งมาทางนี้ได้นะพี่น้อง แล้วก็วิ่งไปทางนู้นได้ความเร็วเท่าๆกันเนาะ นะครับ เวลาต่อหัวจักรกับต่อทั้งสองฝั่งได้นะพี่น้องเวลา เขาออกเนาะ นะครับนี่คือหัวจักร รถไฟนะพี่น้อง มันก็มีเจ้าหน้าที่นะครับเนาะขับเคลื่อนเนาะ นะครับ หัวจักรก็ไม่อยู่นะพี่น้อง นี่พี่น้องนะหัวจักรของ รถไฟเป็นทั้งสี่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อหลายๆคนอาจไม่เคยเห็นนะพี่น้องอายุไกลๆกันเนาะบ่ว่าอยู่ ต่างอำเภอต่างจังหวัดนะพี่น้องเนาะมารับชมกันเนาะ คลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ ให้ลูกหลานเฮาได้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ จะได้รู้ว่ารถไฟเฮาเป็นหัวจังไดนะพี่น้อง ระบบเป็นจังไดเนาะ นี่ครับ นี่ก็คือรถไฟของ เฮานะครับ คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ แต่คลิปสิยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวบ่ได้สิไปครับบ้าอุ้ยนะกำลังสิมานะครับ พร้อมเดินทางนะครับเนี่ยครับ